สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุปูสุคนตอนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์นะจ๊ะกลับมาพรกับแอดมินในรอบดึกและพี่น้องในคืนวันอังคารที่ 15 ตุลาคมนะจ๊ะก็มาถึงโค้งสุดท้ายแล้วพี่น้องแอดมินก็ได้ไปรวบรวมแนวทางการเสี่ยงโชคตัวเลขดีๆออกมาแบ่งปันพี่น้องได้เบิ่งกันคือเก่าเนาะจ้ะสำหรับชุดนี้ก็จะเป็นแนวทางของผีน้อยให้โชคด้วยพี่น้องเด้อต่อด้วยแนวทางของแอดนอหนูรู้เรื่องต่อด้วยแนวทางของจุ๋มจัดให้นะจ๊ะ ก่อนจะไปรับชมรับฟังเนาะจ้ะแอดมินก็ขอกำลังแห้งใจจากพี่น้องสุปูสุคนเนาะจ้ะด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะจ้ะพี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆกันเนาะจ้ะส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังแห้งใจในการทำคลิปต่อไปด้วยการกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้แอดมินจากพี่น้องสุผู้สุคนนะจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางกันเลยพี่น้องเริ่มต้นกันที่แนวทางของผีน้อยให้โชคกันก่อนเลยจ้ะ รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 16 ตุลาคม 2567 ซึ่งงวดนี้เพิ่นก็ให้เด่นไปที่หลัก 8เด้อจ้ะซึ่งก็ได้แก่ 85 86 87 89 ระวังเบิ้ล88 ชุด 3 โตให้ไปที่ 686 และ 989เด้อพี่น้องเด้อ686 และ 989 แนวทางของผีน้อยให้โชคจ้า แค่ไปเบิ่งกันเด้อจ้า มาเบิ่งต่อกันที่แนวทางของแอดน้องหนูรู้เรื่องกันต่อเลยจ้าซึ่งผลงานงวดที่ผ่านมา 1 ตุลาคมเพิ่นก็ให้เข้าเลขท้าย 2 ตัวบนเนาะจ้านั่นก็คือ 5665เด้อพี่น้องเด้อซึ่งเป็นแนวทางชุดเต็มเนาะจ้า มาเบิ่งต่อกันที่ 16 ตุลาคม 2567 กันต่อเลยจ้ารัฐบาลไทยชุดเต็มเนาะจ้าพี่น้อง ชุด 3 โตก็ได้แก่ 051 540 071 971 941 591 740 และ 741จ้ะต่อด้วยแนวทาง 2 ตัวล่างให้ไปที่ 1771 0660เด้อพี่น้องเด้อ2ตัวล่างให้มา 2 หางพี่น้อง 1771 0660เด้อจ้าชุดเต็มของ แนวทางแอดนอหนูรู้เรื่องเนาะจ้ะแคปไปเบิ่งจดไปเบิ่งกันเด้อจ้ะตัวเลขบ่หลายพี่น้องมักก็จัดไปเด้อพี่น้องเด้องวดที่ผ่านมาก็ให้เขาเลขท้าย2ตัวบนเนาะจ้ะ5665จ้าตามต่อกันเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งต่อกันที่แนวทางของจุ๋มจัดให้กันต่อเด้อจ้ารัฐบาลไทยออมสินธกสนะจ้างวดประจำวันที่ 16 ตุลาคม 2517 ซึ่งตัวเด่นรัฐบาลไทยก็คือ9กับ4ส่วนธกสก็คือ9กับ5เด้อจ้า ชุด 2 ตัวก็คือ 70 02 86 14 58 81 15 94 91 และ 62จ้ะชุด 3 ตัวให้ไปที่594 286 802 958 และ 248เด้อพี่น้องเด้อแนวทางของจุ๋มจัดให้เนาะจ้าแคปให้เบิ่งจดให้เบิ่งกันเนาะจ้าแนวทางของเพิ่นก็ให้เขาอยู่เรื่อยๆเนาะจ้าสำหรับงวดที่ผ่านมาก็หลุดเนาะจ้าสำหรับแนวทางของจุ๋มจัดให้ ก็ลองตามกันเบิ่งที่พี่น้องเด้อมักตัวใดก็จัดไปเด้อจ้าแอดมินรวบรวมข้อมูลมาให้เบิ่งแล้วก็เก็บไว้พินิจพิจารณากันเด้อพี่น้องเด้อ ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสติเด้อจ้าเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้อง และแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้า การลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้าซื้อตามกำลังทรัพย์ซื้อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อจังจะถือ แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีเฮงๆปังๆมั่นๆกันทุกคนเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอโตลาพี่น้องไปส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าแล้วจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า